มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊งอิ๊งเปิดใจสาเหตุจับมือสองลุง ขอโทษ ทำหลายคนผิดหวัง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ม.กรุงเทพธนบุรี นางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยได้ให้สัมภาษณ์ถึงการโหวตนายกคนที่ สามสิบ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ว่าพรรคเพื่อไทยพยายามเต็มที่ซึ่งมีมติเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทย ยืนยันว่าเรามั่นใจและอยากตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และใช้นโยบายพรรคเพื่อไทยแก้ปัญหาให้กับประชาชน เมื่อถามว่าหากนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยโหวตไม่ผ่านจะมาถึงคิวของนางสาวแพทองธาร นางสาวแพทองธารกล่าวว่าอยากให้โฟกัสไปที่นายเศรษฐาก่อนอย่าเพิ่งโฟกัสที่ตนเอง เพราะหากเราโฟกัสหลายจุดแล้วมันก็จะไม่มั่นคง ดังนั้นเราทำเต็มที่เสนอชื่อนายเศรษฐา และหวังว่าจะสำเร็จแล้วก็ตั้งรัฐบาลให้กับประชาชนได้ เมื่อถามย้ำว่ามั่นใจหรือไม่ว่าการโหวตนายกจะม้วนเดียวจบภายใน ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าก็หวังจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เมื่อถามถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในการหาเสียงก่อนหน้านี้ทั้งของนายเศรษฐา นางสาวแพทองธาร แล้วก็นายแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าจะไม่จับมือพรรคสองลุง แต่วันนี้กลายเป็นกระแสโจมตีพรรคเพื่อไทยหนักมาก นางสาวแพทองธารกล่าวว่าขอพูดตรงๆเลยว่าวันนั้นที่เขาบอกว่าเราไม่ชัดเจน เราหาเสียงและพยายามทำโพลทุกอย่าง เพื่อเราอยากจะให้แลนสไลด์ แต่เราทำแลนสไลด์ไม่สำเร็จ ดังนั้นที่ยังไม่ชัดเจนเรื่องรัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเรื่องของสวอยู่ ซึ่งเราเคยผ่านมาก่อนคือชนะการเลือกตั้งแต่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ดังนั้นเราทราบดีว่าการไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลมันสามารถเกิดขึ้นได้อีก ฉะนั้นบางคนอาจจะมีความชัดเจนหรือไม่ชัดเจนในบางที แต่เรามีความตั้งใจว่าวันนี้เมื่อไม่เป็นอย่างที่เราคิด มันไม่เป็นไรก็ตามที่เราแผนเอาไว้ เราจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ประเทศชาติไปต่อแน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยมีต้นทุนที่ต้องจ่ายคือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน เราขอน้อมรับแล้วก็ขอโทษที่ทำให้หลายคนรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจ แต่หากพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้ว เราทำเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชนที่มีอยู่มากมาย และเราก็จะก้าวข้ามผ่านสนามอารมณ์นี้ไปให้ได้ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยการเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง เมื่อถามว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามีข้อกังขากับตัวของนายเศรษฐาได้มีแผนสำรองอะไรหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าเราเช็คตามข้อกฎหมายทุกอย่าง ถ้าเราจะดูตามเสียงของคนที่พูดว่าผิดอยู่อย่างนี้อย่างนี้ โดยหลักฐานมันไม่มี ซึ่งหลักฐานที่นายเศรษฐาเอามาเปิดเผยก็ชัดเจน ดังนั้นจะต้องมีหลักฐาน ซึ่งบริษัทแสนสิริก็เป็นบริษัทตลาดหลักทรัพย์ ถ้าสามารถตรวจสอบได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทั้งนี้ตนอยากให้ฟังข้อมูลเป็นตัวสำคัญในการตัดสินใจ เมื่อถามว่านางสาวแพทองธารสนใจตำแหน่งรัฐมนตรีหรือว่าทำงานในพรรคมากกว่า นางสาวแพทองธารกล่าวว่าตอนนี้เน้นทำงานที่พรรค เห็นสื่อต่างๆมอบตำแหน่งให้ตนหลายตำแหน่ง ทั้งตำแหน่งรองนายก แล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีก็รู้สึกดีใจมาก ก็ต้องขอขอบคุณ อุ๊งอิ๊งเปิดใจสาเหตุจับมือสองลุง ลั่น ขอโทษ ทำหลายคนผิดหวัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ